หิมะละลาย นักแสดงสาวพิมพิมประภา นุ่งวันพีชเว้าสูงเผ็ดระเบิดลง ชาวเน็ตแห่ซูมไม่ไหว เรียกว่าทำเอาชาวเน็ตแห่ซูมกันสนั่นไอจีค่ะ เมื่อนางเอกหน้าสวยพิมพิมประภา นานๆทีจะออกมาปล่อยทีเด็ดความแซ่บ ล่าสุดทำเอาสวิตเซอร์แลนด์ลุกเป็นไฟ เมื่อสาวพิมมาเยือนถึงถิ่น โดยเจ้าตัวอาบน้ำร้อนในตอนเช้า นุ่งวันพีชสีขาวบางเบา ด้านหลังเว้าเกือบถึงก้น โชว์ผิวขาวนวลเนียน แซ่บจี๊ดด้วยข้างล่างเว้าสูงทะลุฟ้า อวดสัดส่วนสรีระสุดเปละปลัง หุ่นดีมากมาก พร้อมโพสท่า inner สุดเร่าร้อน บอกได้คำเดียวว่า วิวก็สวย คนก็สวย complete สุดๆ ซึ่งงานนี้ถูกอกถูกใจชาวเน็ต เข้ามาส่งอีโมจิไฟลุกกันสนั่นไอจี